เชิญท่านผู้มีเกียรติกลับที่นั่งรับรองค่ะ
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณพระพุทธคุณัง คุณพระธรรมคุณังคุณพระสังฆคุณังซึ่งข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณพระนเรศ เสด็จมาอยู่บ่าเบื้องซ้าย ขออัญเชิญคุณพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าเบื้องขวา ขออัญเชิญคุณพระอินทร์สวนเสด็จมาอยู่ข้างหน้า ขออัญเชิญคุณพระบิดามารดาโปรดเสด็จมารักษาลูกนี้อยู่ข้างล่าง ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณของพระอรหันต์ทุกๆพระองค์จงมาเป็นดวงใจคุณพระพรายจงมาเป็นลมปากคุณพญานาคราชจงมาเป็นสร้อยสังวาลคุณพระการอันศักดิ์สิทธิ์จงมาเป็นทิพยานแห่งตัวตนของข้าพเจ้า ทุกตัวทุกตนทุกคนทุกวันทุกราตรีกาลคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระการคุณท้าวจตุโลกบาลผู้พิทักษ์รักษาทิศทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่พระการเชสีพระชัยมงคลบดีเจ้ากรุงพาลีตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกพิมานได้โปรดมายังบริเวณมณฑลพิธี ร่วมสดับตรับฟังอายจนกรรมคำประกาศบวงสรวงท่านท้าวสุรนารีของข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ